จ้องไปยังสนามแข่งขันที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงเยาวชนทีมชาติไทยกำลังยืนเคียงข้างกันพร้อมรอยยิ้มและแววตาแห่งความมั่นใจ ข้างอีกฝั่งคือทีมชาติฮ่องกงที่ตั้งแถวอย่างมั่นคงไม่ยอมแพ้เช่นกัน การแข่งขันในรอบสำคัญของศึก Asian Youth Games 2025 ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ และแมตช์นี้กลายเป็นหนึ่งในเกมที่ผู้คนทั้งประเทศต่างรอคอย เพราะมันคือศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่างสองชาติที่มีสไตล์การเล่นแตกต่างกันอย่างชัดเจน ทีมไทยขึ้นชื่อเรื่องความเร็วความแม่นยำและการประสานงานที่สอดคล้องกันราวกับเครื่องจักร ส่วนฮ่องกงเด่นในเรื่องพละกำลัง ความแข็งแกร่งและการป้องกันที่เหนียวแน่น ก่อนเสียงนกหวีดแรกจะดังขึ้นกล้องถ่ายทอดสดจับภาพไปที่ใบหน้าของนักตบสาวไทยที่ยืนรวมกลุ่มกันกลางสนาม พวกเธอตะโกนคำขวัญประจำทีมอย่างพร้อมเพรียง เสียงนั้นก้องกังวานจนแฟนๆบนอัฒจันทร์ต่างลุกขึ้นปรบมือด้วยความฮึกเหิม บรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยพลังแห่งความหวังและแรงสนับสนุนที่ไม่สิ้นสุด โค้ชของทีมไทยยืนอยู่ข้างสนามด้วยสายตาที่มั่นใจ เขารู้ดีว่านี่คือช่วงเวลาที่จะพิสูจน์พลังของเยาวชนไทยที่ฝึกฝนกันมานับปี เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นบอลลูกแรกถูกเสิร์ฟโดยกัปตันทีมฮ่องกง ลูกเสิร์ฟพุ่งแรงตรงเส้นท้ายแต่ลิเบโร่สาวไทยพุ่งตัวรับได้อย่างยอดเยี่ยม บอลถูกเซตขึ้นอย่างนุ่มนวลและถูกตบอย่างรุนแรงโดยหัวเสาไทยจนลูกบอลกระแทกพื้นฝั่งตรงข้ามอย่างสวยงาม เสียงเฮดังสนั่นทั่วสนามไทยขึ้นนำ 1-0 นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของค่ำคืนที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ทั้งความตื่นเต้นความกดดันและความภูมิใจในสีธงชาติที่อยู่บนหน้าอกของพวกเธอ เซตแรกดำเนินไปอย่างสูสีฮ่องกงใช้จุดแข็งในการบล็อกสูงและการสกัดบอลที่แน่นหนา แต่ทีมไทยกลับตอบโต้ด้วยการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วและการโจมตีที่หลากหลาย การเล่นบอลสั้นบอลเร็วและการตบมุมแคบถูกนำมาใช้สลับกันอย่างชาญฉลาด จนคู่แข่งเริ่มเสียจังหวะหลายครั้ง เสียงตะโกน สู้สู้ไทยแลนด์ ดังก้องขึ้นทุกครั้งที่ลูกบอลตกลงพื้นฝั่งฮ่องกง เมื่อถึงจุดสำคัญของเซตแรกสกอร์อยู่ที่ 24-23 ทีมไทยมีโอกาสปิดเซตและในจังหวะนั้นตัวตบหัวเสาเบอร์ 12 ของไทยก้าวขึ้นสู่เส้นหน้าเสียงแฟนๆทั้งสนามลุกขึ้นพร้อมกันบอลถูกเซตอย่างพอดีและลูกตบที่เต็มแรงพุ่งผ่านบล็อกของฮ่องกงลงพื้น เสียงเฮดังขึ้นไทยปิดเซตแรกไปด้วยคะแนน 25-23 ระหว่างพักเซตโค้ชทีมฮ่องกงเรียกนักกีฬามาประชุมอย่างเข้มข้น สีหน้าของพวกเธอบ่งบอกถึงความมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมแพ้ พวกเธอเริ่มปรับกลยุทธ์เน้นการรับบอลแรกและการตั้งบล็อกให้แน่นขึ้น ขณะที่ฝั่งไทยโค้ชให้คำแนะนำสั้นๆว่าให้คงจังหวะเดิมไว้แต่เพิ่มความระมัดระวังในการป้องกันเกมหลัง เพราะคู่แข่งเริ่มปรับสไตล์การเล่นให้เร็วขึ้น เซตที่ 2 เริ่มต้นด้วยการเสิร์ฟที่แม่นยำจากฮ่องกง บอลพุ่งแรงทำให้ทีมไทยต้องตั้งรับอย่างเร่งด่วน ฮ่องกงได้แต้มแรกและเริ่มนำไป 3-0 แฟนบอลฮ่องกงเริ่มโห่ร้องอย่างดีใจ แต่ทีมไทยไม่ยอมให้ความกดดันเข้าครอบงำ พวกเธอกลับมาตั้งสติและเล่นอย่างมีสมาธิ บอลทุกลูกถูกประสานงานกันอย่างสวยงามจากเซตเตอร์ที่นิ่งและอ่านเกมขาด ความแม่นยำขององค์การเซตทำให้หัวเสาและบอลกลางของทีมไทยสามารถโจมตีได้จากหลายมุม ฮ่องกงเริ่มตามไม่ทัน ช่วงกลางเซตทีมไทยกลับมานำ 15-12 จากการตบทะลุบล็อกและลูกหยอดสุดเฉียบคม เสียงแฟนบอลไทยดังกึกก้องทุกคนในสนามเริ่มรู้สึกว่านี่คือเกมแห่งการต่อสู้ที่แท้จริง ไม่มีใครยอมใคร แม้แต่น้อยฮ่องกงพยายามพลิกกลับมาแต่ถูกการบล็อกคู่ของทีมไทยหยุดไว้หลายครั้ง ไทยปิดเซต 2 ไปอย่างสวยงามด้วยคะแนน 25-20 เมื่อขึ้นเซตที่ 3 ฮ่องกงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเล่นอย่างเต็มที่ พวกเธอเริ่มรุกหนักใช้การเสิร์ฟแรงและการบุกจากแนวหลังเข้าทำคะแนน ขณะเดียวกันทีมไทยเองก็เริ่มแสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความเป็นหนึ่งเดียว ทุกครั้งที่ทีมได้แต้มผู้เล่นทุกคนจะกอดกันตะโกนปลุกใจ บรรยากาศเต็มไปด้วยพลังที่สัมผัสได้ แม้ผู้ชมทางบ้านที่ดูผ่านหน้าจอจะรู้สึกได้ถึงความร้อนแรงของแมตช์นี้ เกมในเซต 3 กลายเป็นจุดไคลแม็กซ์ขององค์การแข่งขัน ทั้งสองทีมผลัดกันได้แต้มอย่างสูสีจนถึง 22-22 ฮ่องกงเสิร์ฟพลาดส่งลูกออกข้าง ไทยขึ้นนำ 23-22 จากนั้นโค้ชทีมไทยขอเวลานอกเพื่อให้ลูกทีมตั้งสติและเตรียมปิดเกมอย่างสง่างาม เมื่อกลับเข้าสู่สนามเสียงเชียร์จากแฟนๆไทยดังสนั่นอีกครั้งลูกเซตสุดท้ายถูกส่งให้หัวเสาเบอร์ 9 ของไทยที่โดดขึ้นตบเต็มแรงบอลพุ่งผ่านบล็อก 2 ชั้นของฮ่องกงลงพื้นอย่างเด็ดขาด คะแนนสุดท้าย 25-22 ทีมชาติไทยชนะไป 3-0 เซตรวด ทันทีที่เสียงนกหวีดจบการแข่งขันดังขึ้น นักตบสาวไทยต่างโผเข้ากอดกันด้วยน้ำตาแห่งความดีใจ เสียงเพลงชาติไทยถูกเปิดขึ้นทั่วสนาม พร้อมกับธงไตรรงค์ที่โบกสะบัดอยู่เหนือศีรษะของแฟนบอลที่มาชมในสนาม นักกีฬาไทยโค้งขอบคุณแฟนๆที่คอยส่งแรงเชียร์ตลอดทั้งแมตช์ในขณะที่ทีมฮ่องกงเองก็เดินเข้ามาจับมืออย่างมีน้ำใจนักกีฬา ภาพแห่งความอบอุ่นและความเคารพซึ่งกันและกันเป็นภาพที่น่าประทับใจที่สุดของค่ำคืนนี้ หลังจบการแข่งขันสื่อมวลชนจากหลายประเทศต่างรุมสัมภาษณ์โค้ชและนักกีฬาทั้งสองทีม โค้ชทีมไทยกล่าวอย่างภาคภูมิใจว่านี่คือผลขององค์การฝึกฝนอย่างหนักและความสามัคคีของทีม ทุกคนทุ่มเทเต็มที่และเราจะไม่หยุดแค่นี้เพราะเป้าหมายต่อไปคือการคว้าแชมป์ของทัวร์นาเมนต์นี้ให้ได้ ขณะที่กัปตันทีมฮ่องกงกล่าวยอมรับว่าทีมไทยเล่นได้ยอดเยี่ยมพวกเธอเร็วและมีเทคนิคสูงมากเราจะนำประสบการณ์ในวันนี้กลับไปพัฒนาเพื่อกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม ค่ำคืนนั้นทั้งโซเชียลมีเดียของไทยเต็มไปด้วยภาพและคลิปของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงเยาวชนไทยที่เฉลิมฉลองชัยชนะ แฟนๆ ต่างพากันโพสต์ข้อความชื่นชมความมุ่งมั่นของพวกเธอ หลายคนกล่าวว่า นี่คือความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ บางคนถึงกับเรียกเกมนี้ว่า วันดวลเดือดแห่งเอเชีย เพราะเต็มไปด้วยความดุเดือดและเทคนิคที่เหนือระดับ นอกจากชัยชนะที่ได้ในสนามแล้วสิ่งที่ทำให้ผู้คนประทับใจที่สุดคือสปิริตของนักกีฬาไทย ทั้งรอยยิ้มการให้เกียรติคู่แข่งและการไม่ยอมแพ้แม้ในจังหวะที่ตกเป็นฝ่ายตาม ทุกคนแสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณของนักสู้ที่แท้จริง ซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนวัฒนธรรมการเล่นกีฬาในแบบไทยได้อย่างงดงาม หลังการแข่งขันทีมไทยได้รับคำชื่นชมจากผู้เชี่ยวชาญด้านวอลเลย์บอลทั่วเอเชีย หลายคนยกให้เป็นหนึ่งในทีมที่มีศักยภาพจะก้าวขึ้นสู่ระดับโลกในอนาคต นักวิจารณ์บางคนบอกว่าการเล่นของไทยในปีนี้มีความคล้ายคลึงกับทีมชาติชุดใหญ่ ทั้งการเคลื่อนที่และการประสานงานที่แน่นแฟ้น ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีต่อวงการวอลเลย์บอลหญิงของประเทศไทย ในวันถัดมาหนังสือพิมพ์กีฬาในไทยตีพิมพ์ข่าวหน้าหนึ่งพร้อมภาพกัปตันทีมชูมือขึ้นเหนือศีรษะด้วยธงชาติไทย พาดหัวว่าสาวไทยตบขาด ปราบฮ่องกง 3-0 ศึกเอเชียนยูธเกม 2025 ขณะที่สื่อในฮ่องกงเองก็ยอมรับในความสามารถของทีมไทย โดยเขียนว่าไทยแกร่งทุกตำแหน่งฮ่องกงสู้สุดใจแต่พ่ายด้วยเทคนิคระดับสูง นักวิเคราะห์บางคนมองว่าเบื้องหลังความสำเร็จของทีมไทยในปีนี้เกิดจากการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของสมาคมวอลเลย์บอลที่ให้โอกาสเยาวชนได้ฝึกฝนและแข่งขันในระดับนานาชาติบ่อยครั้ง ทำให้นักกีฬามีประสบการณ์และความมั่นใจมากขึ้น การฝึกซ้อมที่เน้นทั้งร่างกายและจิตใจ รวมถึงการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยวิเคราะห์เกม ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมไทยก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเอง หลายคนยังพูดถึงความเป็นผู้นำของกัปตันทีมที่แม้จะอายุยังน้อยแต่มีวุฒิภาวะสูง เธอมักเป็นคนแรกที่เข้าปลอบเพื่อนเมื่อทำพลาด และเป็นคนสุดท้ายที่ออกจากสนามทุกครั้งหลังซ้อม เสียงปรบมือของแฟนๆในสนามในคืนนั้นไม่ได้เป็นเพียงการเฉลิมฉลองชัยชนะ แต่ยังเป็นการยกย่องหัวใจของนักสู้ที่แท้จริง แมตช์ไทย vs HKG ในเอเชียนยูธเกม 2025 จึงไม่ได้เป็นเพียงการแข่งขันธรรมดา แต่มันได้กลายเป็นเรื่องราวแห่งแรงบันดาลใจสำหรับเยาวชนทั่วประเทศ ว่าความพยายามความมีวินัยและความสามัคคีสามารถพาไปสู่ความสำเร็จได้จริง ผู้ชมหลายคนที่ดูการแข่งขันนี้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เกมนี้ไม่ใช่แค่กีฬาแต่มันคือความภูมิใจของชาติไทย ค่ำคืนนั้นทีมสาวไทยเดินออกจากสนามพร้อมรอยยิ้มและสายตาแห่งความหวัง พวกเธอรู้ดีว่านี่เป็นเพียงก้าวแรกของเส้นทางอันยาวไกลสู่ความฝันในการเป็นนักวอลเลย์บอลระดับโลก แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเธอได้รับแน่ๆจากแมตช์นี้คือความรักและแรงสนับสนุนจากแฟนๆที่จะคอยยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าจะชนะหรือแพ้พวกเธอคือนักรบแห่งลูกยางที่ทำให้คนทั้งชาติภาคภูมิใจอย่างแท้จริง